ปัง
อ๋อพิซซ่าปังด้วย
ขายบนรถฟู้ดทรัคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรถฟู้ดทรัคของเรา
อ๋อรถฟู้ดทรัคของเรานะคะ
และอันนี้ก็จะเป็นป้ายของเรา
อ๋อป้ายของเราภูมิใจมากเลยนะคะ ลืมมาอุดหนุนกันนะคะ บะจ่างลี้รุ่งเรืองหน้าสยามทีวีจังหวัดลำปางค่ะ ท่านใดที่ได้มาก็อย่าลืมมาแวะชิมกันนะคะ